เรื่องย่อละครเรื่องบ่วงอธิษฐาน อธิน นักโบราณคดีมือหนึ่งของกรมศิลปากรต้องตื่นเต้นเมื่อเขาได้พบศิลาจารึกของเมืองจันทปุระมหานครที่หายสาบสูญไปนับพันปีทิ้งไว้แต่ตำนานแห่งบึงแดงอธินตั้งใจจะเก็บศิลาจารึกนี้ไว้ศึกษาเพราะมันคือการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ของวงการประวัติศาสตร์เลยทีเดียวแต่แล้วความตั้งใจของเขาก็ต้องพังทลายลงเมื่อศิลาจารึกหายไป อธินคิดว่าเป็นฝีมือของกสินนักธุรกิจโรงแรมระดับพันล้านที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนักสะสมของโบราณทั้งที่ได้มาด้วยวิธีถูกกฎหมายและผิดกฎหมายแต่ไม่ว่าอย่างไรอธินก็คิดว่ากสินไม่มีสิทธิ์ที่จะสะสมสมบัติของแผ่นดินไม่ว่าชิ้นไหนก็ตามแต่เขาก็ไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดอธินจึงได้แต่แอบสืบหาศิลาจารึกโบราณนี้อย่างเงียบๆโยสิตาลูกสาวเพียงคนเดียวของอธินอยากจะช่วยพ่อสืบหาจึงเอาเรื่องศิลาจารึกที่หายไปมาเล่าให้ปารมีหรือผักบุ้งเพื่อนสนิทของเธอฟังปารมีบอกว่าจะต้องสืบหาจากคนวงในที่เป็นพวกสะสมของโบราณและหนึ่งในนั้นก็คือกสินเจ้าของโรงแรมที่เธอทำงานอยู่โยสิตาเริ่มมีความหวังที่จะได้เบาะแสจากปารมีขึ้นมาทันทีแต่แล้วโยสิตากลับได้พบกับกฤตธรลูกชายคนโตของกสินอย่างบังเอิญเมื่อเธอดันไปช่วยเก็บกระเป๋าเอกสารสำคัญที่กฤตธรลืมเอาไว้บนหลังคารถและเพียงแค่เจอกันครั้งแรกกฤตธรก็รู้สึกคุ้นเคยกับโยสิตาอย่างแปลกประหลาดกฤตธรขอบคุณและพยายามจะตอบแทนน้ำใจของเธอและอยากจะรู้จักกับเธอให้มากขึ้นแต่โยสิตาก็ไม่ใส่ใจจนกฤตธรรู้ว่าโยสิตาเป็นเพื่อนสนิทของปารมีพนักงานโรงแรมของเขานั่นเอง กสินมีความคิดจะทำพิพิธภัณฑ์สะสมของโบราณที่บ้านซึ่งได้อาจารย์เกรียงผู้มีความเชี่ยวชาญเข้ามาช่วยจัดหมวดหมู่ให้ขาดก็แต่คนที่จะเข้ามาถ่ายภาพกฤตธรจึงคิดจะจ้างโยสิตาที่มีอาชีพเป็นช่างภาพฟรีแลนซ์ให้มาทำงานนี้ซึ่งโยสิตาแทบจะไม่เสียเวลาคิดยอมรับงานนี้อย่างง่ายดายเพราะนอกจากจะได้เงินแล้วงานนี้ยังทำให้เธอเข้าไปสืบเบาะแสของศิลาจารึกที่หายไปได้ง่ายขึ้น โยสิตาไม่รู้เลยว่าการที่เธอได้พบเจอกับกฤตธรครั้งนี้ทำให้ดวงวิญญาณของบุษกรที่สิงอยู่ในศิลาจารึกโกรธเกรี้ยวเป็นอย่างมากแถมยังอาฆาตแค้นโยสิตาที่แม้เวลาจะผ่านเลยไปนานนับพันปีจวบจนเธอได้พบกับกฤตธรอีกครั้งโยสิตาก็ยังกลับมาเป็นนามยอกอก โยสิตาไม่รู้เลยว่าวิญญาณของบุษกรได้ตามมาถึงภพปัจจุบันด้วยคำอธิษฐานสาปแช่งว่าจะขอติดตามทวงทุกสิ่งที่ควรจะเป็นของหล่อนและสะสางความแค้นโยสิตาที่ทำให้เธอต้องสูญเสียทุกอย่างในอดีตไป โยสิตาเข้ามาใกล้ชิดกับกฤตธรด้วยการมาทำงานจึงทำให้ได้ใกล้ชิดกันและโยสิตาก็เริ่มเจอกับเหตุการณ์แปลกๆที่บุษกรเป็นผู้สร้างขึ้นแม้จะสงสัยแต่โยสิตาก็ยังไม่มีคำตอบนอกจากความฝันซ้ำๆถึงเรื่องราวในอดีตที่นำเธอไปสู่มหานครจันทรปุระอันเจริญรุ่งเรืองและในความฝันเธอได้พบเห็นภาพตัวเองนามว่าเกตอาภาซึ่งเป็นบุตรสาวของแม่ทัพปุณณะซึ่งก็คืออธินพ่อของเธอในยุคปัจจุบันความฝันในทุกค่ำคืนของเธอทำให้เธอได้พบเรื่องราวที่ทำให้ชีวิตเกตอาภาต้องเปลี่ยนไปเมื่อเธอเป็นผู้เก็บโคมเสี่ยงทายคู่ของเจ้าชายอริยะไว้ได้แทนที่จะเป็นคู่หมายอย่างบุษกร แม้บุษกรจะแย่งโคมที่เกตอาภาเก็บมาได้ไว้ในครอบครองและพยายามปกปิดความจริงด้วยการบอกกับองค์สุริยะผู้ปกครองแห่งจันทรปุระและทุกคนคิดว่าเธอเป็นผู้ที่เก็บโคมได้และกำลังจะได้แต่งงานกับเจ้าชายอริยะตามความคาดหมายของทุกคนที่เชื่อในองค์การของเทวะตามที่มหาพราหมณ์กัมพูบิดาของบุษกรผู้รับสารจากองค์เทวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนในจันทรปุระได้นับถือบอกเอาไว้ แต่แล้วเจ้าชายอริยะที่ปลอมตัวเป็นสามัญชนได้ไปเจอกับเกตอาภาโดยบังเอิญทั้งคู่ทำความรู้จักกันในนามของเจ้าโจรป่าและเจ้าลิงป่าต่างพูดคุยปรับทุกข์แถมอริยะยังสอนวิชาการต่อสู้ที่เกตอาภาชอบแอบพ่อมาฝึกเองอยู่บ่อยๆเพราะมีจิตใจหาญกล้าอยากจะมีวิชาไว้ปกป้องบ้านเมืองในอนาคต ทุกความคิดและนิสัยของเกตอาภาช่างถูกใจเจ้าชายอริยะนักจนเกตอาภาได้กล่าวถึงความไม่ยุติธรรมของผู้มีอำนาจตอนที่เธอถูกแย่งโคมไปทำให้เจ้าชายอริยะได้ทราบความจริงว่าเกตอาภาคือผู้ที่เก็บโคมเสี่ยงทายของตนได้และเป็นคนที่จะต้องแต่งงานด้วยอย่างแท้จริงเจ้าชายอริยะนำความจริงนี้บอกแก่องค์สุริยะและทุกคนทำให้คนที่ได้เข้าพิธีอภิเษกเป็นอัครชายาของเจ้าชายคือเกตอาภาลูกสาวของแม่ทัพปุณณะแทนที่จะเป็นบุษกรลูกสาวของท่านมหาพราหมณ์กัมพูอย่างที่ทุกคนคิดบุษกรแค้นใจจนแทบกระอักที่ถูกเกตอาภาแย่งทุกอย่างไปจากเธอโดยไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วเกตอาภาไม่เคยต้องการที่จะแต่งงานกับเจ้าชายอริยะเลยเพราะเธอนั้นได้มีใจรักให้กับชายผู้ที่เธอเจอโดยบังเอิญและเรียกว่าเจ้าโจรป่าคนนั้นแต่ความจริงก็มาปรากฏในวันอภิเษกที่เธอไม่สามารถขัดขวางใดๆได้และเธอก็ได้รู้ความจริงว่าเจ้าชายอริยะที่กำลังจะเข้าพิธีอภิเษกด้วยนั้นแท้จริงแล้วเป็นคนคนเดียวกับที่เธอเรียกว่าเจ้าโจรป่านั่นเอง เกตอาภาทั้งโกรธสับสนและตกใจที่ถูกหลอกมาโดยตลอดแต่เจ้าชายอริยะก็ได้ใช้ความรักงอนง้อจนเกตอาภายอมเข้าใจบุษกรเจ็บแค้นแสนสาหัสยิ่งเห็นว่าเจ้าชายอริยะผู้ที่ควรจะเป็นของเธอมีความสุขดีกับเกตอาภาผู้เป็นอัครชายาตำแหน่งที่ควรจะเป็นของเธอหากไม่มีนางผู้หญิงที่ชื่อเกตอาภาเข้ามาแทรกบุษกรแซงแสดงละครว่าเสียใจและอยากจะฆ่าตัวตายหากไม่ได้สมหวังกับเจ้าชายอริยะที่เป็นคู่หมายกันมาตั้งแต่เด็กจนโต องค์สุริยะจึงคิดแก้ปัญหาโดยให้เจ้าชายอริยะแต่งงานและรับบุษกรเป็นชายาอีกคนแม้เจ้าชายอริยะจะไม่เต็มใจแต่ก็ไม่สามารถขัดได้จึงจำต้องแต่งงานตามคำสั่งบุษกรพยายามใช้มารยาเล่ห์เหลี่ยมจนถึงขั้นทำเสน่ห์เพื่อแย่งเจ้าชายอริยะมาไว้กับตนแต่เมื่อความจริงเปิดเผยเธอจึงถูกลงโทษประหารแต่เพราะท่านมหาพราหมณ์กัมพูและคำขอของทุกคนบุษกรจึงได้ละเว้นโทษตายแต่ถูกถอดจากตำแหน่งพระชายา บุษกรคับแค้นใจอย่างหนักทำให้เป็นสำนึกผิดและถือบวชเป็นพราหมณ์รับใช้องค์เทวะตลอดชีวิตจนทุกคนตายใจและไว้วางใจให้พราหมณีบุษกรเข้ามาทำหน้าที่รับศาสตร์แทนพระมหากัมพู ผู้เป็นบิดาที่ป่วยอย่างไม่ทราบสาเหตุ บุษกรคิดแผนร้ายเมื่อได้ครอบครองหัวใจของชายที่เธอรักเธอก็จะชิงบัลลังก์ของจันทรปุระไว้ในมือของตนเองแม้จะต้องแลกกับชีวิตของคนมากมายก็ตามแต่ยังไม่ทันสำเร็จก็มีเหตุให้เมืองอันเจริญรุ่งเรืองอย่างจันทรปุระล่มสลายและหายไปจนเหลือแต่ตำนานพร้อมกับคำสาปแช่งของดวงจิตอันมีแต่ความเกลียดชังของบุษกรว่าจะขอตามติดไปสาสางบัญชีแค้นกับเกตอาภาทุกชาติไปและจะเฝ้ารอคอยการพบกันอีกครั้งของเธอกับเจ้าชายอริยะไม่ว่าจะนานเท่าใด โยสิตาที่ตื่นขึ้นมาด้วยความประหวั่นพรั่นพรึงถึงความอาฆาตแค้นที่บุษกรมีต่อตนรวมถึงความรักความผูกพันระหว่างตนเองและกฤตธรที่มีจากชาติภพก่อนจนถึงปัจจุบันกฤตธรยังคงตามมีใจรักต่อเธออย่างมั่นคงแม้จะมีเมธาวีคู่มั่นของกวินน้องชายที่มีใจให้กับกฤตธรจนถูกอำนาจของวิญญาณร้ายอย่างบุษกรเข้าครอบงำและใช้มันมาทำร้ายเธอและทุกชีวิตที่อยู่รอบกายเธอก็ล้วนแต่มีเหตุเกี่ยวพันจากอดีตจนถึงปัจจุบันทั้งสิ้นทุกชีวิตที่กำลังตกอยู่ในอันตรายด้วยแรงอาฆาตแห่งคำอธิษฐานสาปแช่งของบุษกรคำอธิษฐานซึ่งเป็นบ่วงพันธนาการที่ทุกคนไม่มีวันหนีพ้นติดตามชมละครเรื่องบ่วงอธิษฐานได้ทางไทยทีวีสีช่องสาม